มันดีมากดีขึ้นจนเราแบบตกใจเลยนี่สวัสดีค่ะบีมนะคะบีมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับภายในอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จริงตอนเริ่มแรกเนี่ยเป็นแล้วเรารู้สึกเครียดเราไม่กล้าที่จะปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าเรามีอาการปวดท้องเป็นประจำเดือนอย่างรุนแรงแล้ว ก็มีอาการเป็นตกขาวคันในช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอย่างหนึ่งผิวพรรณเราก็ดูแห้งกร้านเราก็รู้สึกอายนะคะไม่กล้าที่จะบอกใครอะไรเงี้ยว่าเราเป็นสิ่งเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยจากที่เรากำลังศึกษาข้อมูลเนาะเราก็ไปเจอน้องคนหนึ่งที่โพสต์ขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับดูแลเกี่ยวกับมดลูกแล้วก็ช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกแบบ สนใจมากแล้วก็ไปปรึกษาแล้วปรากฏว่าน้องเขาให้คำตอบที่ค่อนข้างดีว่าพี่บิมคะรบกวนบอกอาการที่เป็นให้หน่อยเราก็เลยเล่าอาการไปอย่างเมื่อสักครู่ที่บอกนะคะว่ามีอาการปวดรุนแรงมากเลยเกี่ยวกับประจำเดือนนะคะแล้วก็มีตกขาวแล้วก็คันอะไรอย่างเงี้ยในช่องคลอดเนาะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเพิ่งจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากจะฝากเตือนว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเป็นมากขึ้นได้ไปสู่อาการที่แบบว่าเราจะต้องไปหาหมอไปรักษากันอีกยาวจนกระทั่งเนี่ยเราก็ได้ลองกินแต่ว่ากว่าจะกินเนี่ยตัดสินใจเนี่ยนานมากนะเป็นเดือนกว่าแล้วเราก็เลยลองหยิบมากินดูแล้วเราก็ได้กินนะคะตอนนี้ก็ได้กินมาประมาณ เขาเรียกว่าอะไรนะ4 วันแล้วก็รู้สึกว่า มันดีมากดีขึ้นจนเราแบบตกใจเลยนี่ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูเลยนะคะว่าทานเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทานให้ดูด้วยเรากินคลีนหรือเราดูแลตัวเองเนี่ยมันก็ดีมากพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันนี้มาเราได้ search อินเทอร์เน็ตเนาะเราก็ได้รู้ว่าการที่กินอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายกับชีวิตเรามันก็เป็นการที่ทำให้ดูแลเรามากขึ้นกว่าเดิมอะไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ คือไปสอบถามคนที่ทานอาหารเสริมมาปรากฏว่าคนที่ทานอาหารเสริมจริงๆเนี่ยเขาจะมีผิวพรรณแล้วก็อะไรที่ ดีมากเลยนะคะกว่าคนในช่วงวัยเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวจะลองทานให้ดูเพราะว่า ทานก่อนนอนวันละ2 เม็ดคือมันดีขึ้นจริงๆพอดีแล้วเราก็ เลยอยากมารีวิวให้น้องเขาอะค่ะคือมันดีมาก แล้วเราก็รู้สึกประทับใจเนาะอันนี้ต้องพูดคำว่าประทับใจเกี่ยวกับแบรนด์ผลิตภัณฑ์เราก็เลยอยากจะมารีวิวบอกต่อให้กับทุกๆคนเนาะเพราะว่าบีมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ย ที่มีอาการเหมือนบีมเนี่ยหลายๆคนอาจ จะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วก็ไม่ไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม เรื่อยๆจนมันถึงอาการเป็นมะเร็งปากมดลูกอะไรเงี้ยอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ มันไปสู่โรคที่มันน่ากลัวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกินให้ดูเลยนะคะ ส่วนตัวก็ เป็นคนที่กินอะไรเงี้ยค่ะยากแต่ว่าอันนี้ก็คือมันก็กลืนลงคอเลยอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ยากแล้วก็ไม่มีกลิ่นเพราะว่าเคยกินพวกเกี่ยวกับ น้ำมันตับปลาอะไรเงี้ยค่ะเม็ดก็จะใหญ่มากวิตามินซีก็เม็ดใหญ่แต่อันนี้คือก็เม็ดเล็กแล้วก็ลื่นลงคอแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรเงี้ยค่ะที่เคยกินมาอะไรค่ะก็รู้สึกแบบประทับใจมากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ต้องบอกว่าคือถ้าไม่ดีจริงไม่มารีวิวเพราะว่าเราไม่เคยรีวิวที่ไหนเลยลองไปดูที่ไหนมาก็ได้ค่ะไม่เคยรีวิวอะไรทั้งสิ้นเลยที่เรา คิดที่เราจะซื้ออะไรเงี้ยแต่อันนี้คือชอบจริงๆแล้วก็ขอบคุณ ที่ทำผลิตภัณฑ์แบรนด์ดีๆอย่างนี้มาให้นะคะแล้วก็อยากฝากบอกถึงผู้หญิงทุกคนเนาะเป็นกระบอกเสียงให้ว่าการที่เราเป็นอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับตกขาวหรือมดลูกเนี่ย มันสำคัญมากเลยก็ อยากจะบอกว่า เรื่องเล็กๆพวกเนี้ยเราไม่ควรที่จะปล่อยให้มันยืดเยื้อเราควรที่จะดูแลรักษามันแล้วซึ่งราคาเนี่ยไม่แพงเลยถูกมาก แล้วเราก็เชื่อว่าราคาเท่านี้ คือ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังในการซื้ออยู่แล้วแล้วก็การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้มดลูกกระชับแล้วก็ทำให้ช่องคลอดเรากระชับด้วย เรามีความสุขเนาะเกี่ยวกับในการที่คู่นอนด้วยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นปัจจัยสำคัญซึ่งบีมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของเราด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่า อยากให้ลองอะค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือไม่ได้แพงเลยกล้าการันตีเลยว่าคุ้มราคามากเลยค่ะก็คือ1กล่องเนี่ยมี30เม็ดสามารถทานได้1เดือน ค่ะถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟัง ประทับใจจริงๆขอบคุณมากนะคะ